จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญตัวเองเนี่ยถึงกับต้องไปผ่าตัดเพราะว่าแค่ไม่ได้ตรวจภายในไปปีเดียวเอง ตอนแรกเลยที่เริ่มต้นเข้ามาดูแลน้องสาวตัวเองนะคะก็เนื่องจากว่าตัวเองอ่ะได้รับการผ่าตัดเกี่ยวกับนรีเวชก็เลยมีความใส่ใจมากขึ้นเราก็เริ่มต้นดูแลน้องสาวของเราเนี่ยด้วยการทำเครื่องกระชับช่องคลอดมันได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์คือผลพลอยได้เรามีการปัสสาวะที่ไม่บ่อยเหมือนเดิมในส่วนของสุขภาพน้องสาวเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าสุขภาพมันดีขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยตัวเองก็เลยเริ่มแบบดูแลมากขึ้นโดยการผ่าตัดเกี่ยวกับนรีเวช มันเจ็บไหมมันรู้สึกแต่มันไม่ได้ถึงกับเจ็บเพราะว่าระหว่างการผ่าตัดเนี่ยคุณหมอมีการบล็อกยาชาในจุดต่างๆทำให้เราแบบไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับคนที่สนใจ หลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยตัวเองก็รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของแผลเพราะว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างให้ความใส่ใจกับแผลหลังผ่าตัดพยายามที่จะรักษาความสะอาดแล้วก็ดูแลเรื่องของการกินจะทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะสามารถใช้ชีวิตปกติได้เลยหลังจาก สองถึงสาม วัน สำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะคะบางคนอาจจะรู้สึกเขินอายที่จะมาตรวจภายในแต่ว่าตัวเองจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องดูแลพอๆกับหน้าหัวใจตับไตไส้พุงมันก็คืออวัยวะที่สำคัญของเพศหญิงนะคะตัวเองเนี่ยถึงกับต้องไปผ่าตัดเนี่ยเพราะว่าแค่ไม่ได้ตรวจภายในไปปีเดียวเองก็เลยอยากจะเตือนนะคะไม่อยากให้ละเลยสำหรับสาวๆทุกคนนะคะคืออยากจะให้พบแพทย์อยู่เป็นประจำนะคะตามที่คุณหมอกำหนดเพื่อที่เราจะได้เจอโรคนั้นก่อนแล้วก็ไม่สายเกินไปที่เราจะรักษานะคะก็อยากจะแนะนำทุกคนนะคะถ้าเกิดสนใจดร.ออมทองคลินิกเรามั่นใจคลินิกนี้ว่าปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ